เอาท่านผู้ชม ยิ่งดึกยิ่งหนาวนะครับผม ชาวบ้านก็ยังอยู่กันรอนะครับผม รอชมนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพิ่นก็จะรำถวายนะครับ รอชมนำกันนะครับผม บ่าวเฒ่าก็รอคือกันนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะครับ ยิ่งดึกยิ่งหนาว อากาศหนาวท่านผู้ชมนะครับ พิธีเพิ่นก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ พิธีบวงสรวงใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ คืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม พิธีบวงสรวงนะครับผม เพิ่นได้โชคมาแล้วสองงวดนะครับผม งวดที่ผ่านมา 51 ตรงๆ นะครับ บรรยากาศก็ยิ่งดึกยิ่งหนาวนะครับ ชาวบ้านก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับผม
จับตาเบิ่งนะคะ เปิดเลย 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 ทีนี้จะเปิดเลย ทีนี้จะเปิดธรณีนะคะ นี่จะเบิกธรณีนะ จะเบิกธรณี จะย่า นางเมตตาเชื้อสิงห์ และก็ขอขึ้นมาแล้วก็ขอมารอรับบุญ เปิดโชค เปิดลาภให้กับลูกหลาน สระมะสระโอปะหาปะติสระโอปะหาปะติสระโอปะหาปะติสระ ขออัญเชิญปะติสระโอปะติสระโอปะติ อาสิมหาปะติสระโอปะติสระ สระมหาปะติสระโอปะหาปะติสระ ขอนางปะติสระโอปะติ สิมหาปะติสัญญากันปะติสระ ขอให้นางปะติสระ เจ้าจงมาปาสระสระโอปะติสระโอปะติสระ สิมหาปะหาปะติสระ ขอให้นางมณีปะติสระโอปะหาปะติสระโอปะหาปะติสระ อาสิมหาปะหาปะติสระ ขอจงปะติสระโอปะติสระ ขออนุญาตย่าศรีปทุมมา มาเลย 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 มาให้เต็มเลย มาเลย สัญญากันไว้ว่ายังไง มาเลย มาเลย เรามาจริง เราทำให้จริง เจ้าก็ต้องทำให้เราจริง มาเล ย
ยายเทศเอาเสียมาให้แม่แน่หนาว
มาเลย
เสีย
เอาให้เต็มที่เลยนะ
เอาเสียมาให้แม่แน่
มาแล้วแล้วก็จะได้ เตรียมตัวไปสู่ภพภูมิเลย
เสียกันหนาวยาย
มาเลยลงมาเลย
ถามยายเทศที่เสยยายเทศ
ขออนุญาตญาติศรีปฏิมาสวยนะคะ
ยายเทศเอาเสียกันหนาวมายายแน่
ไปใส่
สาธุสาธุขอให้แม่มณีลงมาเลย
ไปใส่ยายเทศไปใส่บุ
แม่มณีคนสวยผมยาวมากเลย ลงมาเลยลงมาเลย
เทศเสียกันหนาวไม่แน่น่ะ
ขอให้ลงมาเลยขอให้ลงมา
เห็นอยู่แมสยายเทศ
แม่น
ขอให้ลงมาเลย
เทศแม่นี่เทศใส่สูงขาวหนาว
ขอให้ลงมาเปิดทั้งสี่ทิศสี่ทางเลย ขอให้ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลยมาให้เต็มเลย วันนี้อนุญาตลงมาให้เต็มเลย ทำตามสัญญานะทำตามสัญญานะ ขอให้ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย มาให้เต็มเลย มาให้เต็มนะ ทั้งสี่ทิศสี่ทางเปิดให้หมดเลย ขอให้โชคให้ลาภขอให้เงินทอง ทรัพย์ภายนอกให้กับลูกหลานจะได้ทำบุญทำทานให้ จะได้ทำบุญใหญ่ให้นะมาเลย ขอให้นะ ขอให้ได้ตามที่สัจจวาจา ขอให้แม่มณีจงให้ทำตามสัจจวาจาสาธุสาธุขอให้แม่มณีจงทำตามสัจจวาจา สาธุสาธุเอาอะไรอีกไหม
บอกอีนั่ง
เอาอะไรอีกไหม เดี๋ยวจะทำบุญให้นะ เดี๋ยว ไม่ต้องการ พอแล้วใช่ไหม พอแล้ว สาธุ ทำตามสัจจะนะ ทำตามสัจจะนะ เราก็จะทำตามสัจจะให้จะทำบุญใหญ่ให้เลยนะ ทำตามสัจจะนะ แม่มณีคนสวยนะ สัญญาแล้วนะ
รอจับตาดูดีๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ รอจับตาดูเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพิ่นจะให้ทางใดทางมือหรือทางหยังรอเบิ่งดีๆเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งดีๆจ้องเบิ่งดีๆนะครับผม
แม่มณีคะที่มหาปฏิสระโหปหาปฏิสระ อสิมหาปฏิยามณีขอลูกหลานเบิกทรัพย์จากสองประธานขอให้ลูกหลานเบิกทรัพย์เบิกลาภ สมหา
จับตาดูดีๆเด้อท่านผู้ชมเด้อจับตาดูดีๆเด้อ
ปฏิสระโหปฏิขอยกมือขึ้นย่า
ดูที่มือเด้อครับเบิ่งที่มือเด้อ
อสมหาปฏิสระโหปะโหปฏิสระ
สังเกตที่มือสังเกตที่มือท่านผู้ชมสังเกตที่มือ สังเกตที่มือเด้อ
สามอะไรคะ ฮะ33เหรอย่า ย่ามณี
สังเกตที่มือ
สามอะไรย่า สาม
โอ้สาธุ
สาม สามสามห้า
ยกมือ
สาม
35
35เหรอย่า
โอ้ดูไป
35เหรอย่า35เหรอคะ
ได้เงินมาถวาย
35ใช่ไหม
จะได้ทำบุญ
ยกใหม่ตรงๆ 35 โอ้ย งวดที่แล้วไม่ออก จะมาออกงวดนี้อ่ะ โอ้ย 35 ขอจงพุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด 35 เหรอคะ 35 3
สังเกตเบิ่งมือเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สัญญา สัญญา นี่แหละสัญญาแล้ว ต้องได้ ต้องให้ สาธุ สาธุ ลูกหลานจะได้ทำบุญ
ค่ะ 35
ที่แรกจะบ่ 33 บ่พ่อ
ที่แรก 33
โอ้ย สัญญาแล้ว ลูกหลานเห็นแล้ว ลูกหลานเห็นแล้ว
แม่นค่ะ ว่ามาเป็น 35
เห็นแล้วจ้า ย่ามณี
3
ทำตามสัญญาจริงๆ
35
ทำตามสัญญาจริงๆ นี่แหละย่าทำตามสัญญาจริงๆ ย่าทำตามสัญญาเนาะ ลูกหลานก็จะทำให้ตามสัญญาเด้อ
จ้า
สาธุ
33 นะคะคุณผู้ชม 35
33 35
พูดแล้วเห็นบ่พุ่น ไฟบ่แจ้งใส่เลย พูดน่ะ งามเหมือนกัน
ย่าไม่ต้องเลื้อย ย่าไม่ต้องเลื้อยได้ไหม นิ่งๆ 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 ยกขึ้น นิ่งๆ
สาธุ สาธุ 3
33
35
35
35
5
จะทำให้ตามสัญญาเด้อ ทำตามสัญญาเด้อ
เอาให้ได้โชคกันสุคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาธุ เห็นชัดบ่ครับ เห็นชัดบ่
ชัด ชัด ชัด
เห็นชัดบ่ครับ เห็นชัดบ่ สาธุเด้อ
สาธุ
สาธุ 35 35
35 เด้อค่ะ
35 โชคหมานเด้อยาเด้อ สาธุ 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 เอาท่านผู้ชมนะครับ ชาวบ้านถึงกับโห่ร้องสาธุเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็นชัดบ่นะครับ ที่แรก 33 นะครับ แต่ว่าย่าเพิ่นยก 35 เด้อท่านผู้ชมเด้อ สาธุนะครับผม ให้ได้โชคนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นะครับ ให้ได้โชคนำนะครับผม ผู้คนก็ยังหลายนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ คนรุมหยังกันท่านผู้ชมนะครับผม คนรุมมีบ่ครับ 35 ครับผม
35 หมดเนี่ย
35 หมดแล้วบ่ 33 เด้ 33 เด้
33
เอา 33 มาเนี่ย 33
เบิดแล้ว
หมดแล้วบ่ครับผม
บ่เอาแล้ว
บ่ทันแล้วแม่นบ่ เอานี่ นี่ นี่
จักบาท
เอามาครับนี่ ท่านผู้ชม นี่ 333 เอาสาธุเด้อย่าเด้อ เอา นั่น เออ 333 หาบ่มี
มืดแม่ 35
35 หมดท่านผู้ชมนี่ ใส่ของเจ้าท่านผู้ชม
ใส่สาม ซุม 30 เลย ซุม 35 ก็เบิดละ
เอาท่านผู้ชม
35
35 ที่แรกเห็นเป็น 33 บ่พ่อ 35 เพิ่น ย่าเพิ่นยกให้เห็นชัดเนาะพ่อเนาะ โอ้ ท่านผู้ชม 35 บ่มี สาธุ
สองใบ
35 บ่มี ได้ 33 อยู่ท่านผู้ชม แม่ค้าเพิ่นตาดี เพิ่นเหลียวไว้พอดี เพิ่นบ่เห็น โอ้ 03 ก็งามครับ 03
เห็นเด้
เออ เห็น 03 บ่
เอาคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็น 03
036 ประตู
เพิ่นยกมือไหนแม่
มันบ่หนีเกิน
เพิ่นยกมือไหนแม่ เพิ่นยกมือสิบ่แม่ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ รอบที่แล้วเพิ่นยกจังซี่ เป็นจังซี่ ยกจังซี่
งวดนี้เป็นจังซี่
งวดนี้เป็นจังซี่
เออ มันคันมันบ่มีศูนย์นี่ เพิ่นสิมือสิออกมาจังซี่ มันสิกรีดมือ
โอ้ นั่น 333 530 ท่านผู้ชม เอานะครับ ให้โชคให้หมานเด้อ เอฟซี นะครับ ท่านผู้ชม บรรยากาศผู้คนก็ยังทันได้กลับนะครับ บรรยากาศผู้คนก็ยังหลายอยู่นะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับผม